สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะเราก็มาต่อคลิปกันนะคะกับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซี เป็นไพ่ห้าดาบนะคะไพ่ห้าดาบนะคะเอกสารที่ใช้ในประกอบการบรรยายในวันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่เอ่อ Rider Waite สำนักพิมพ์ ยู เอส Game เป็นชุดใจแอนนะคะไพ่ห้าดาบในวันนี้นะคะถามว่า ในคนที่อยากทราบว่าเอ้ยแบบดวงได้ไพ่ห้าดาบมันทำให้ไม่มีคู่จริงหรือเปล่าก็ไม่จริง เพียงแต่ว่าเวลาคนได้ไพ่ห้าดาบเนี่ยโดยส่วนใหญ่หน้าไพ่ก็จะพูดถึงตรงที่ว่าเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอ่อคนมีความรู้สึกว่าเข้าถึงได้ยากจีบได้ยากดังนั้นเนี่ยถามว่าเวลาได้ไพ่ห้าดาบแล้วจะต้องแก้ไขอย่างไรประเด็นแรกนะคะถ้าเกิดในคนโสดนะคะเวลาได้ไพ่ห้าดาบนั่นมันหมายถึงแบบว่า บางทีตัวคุณเองอ่ะอาจจะ ไม่เหมาะกับคนที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าไม่เหมาะกับคนที่ที่แข็งแข็งเหมือนกันนะคะก็คือเรียกง่ายๆถ้าเกิดน้องๆท่านใดเวลาดูดูไพ่เป็นเนี่ยแล้วถามคู่หรือถามคนที่เราชอบเนี่ยถ้าเกิดถามว่าคนที่เราชอบเขาเป็นไพ่อะไรถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นมาเป็นไพ่ดาบเหมือนกันเนี่ย น้องก็รู้ได้เลยนะคะว่าไม่เหมาะกันนะคะเป็นเพราะว่าไพ่ดาบแล้วเราก็เป็นไพ่ห้าดาบในช่วงระยะเวลาที่เราอยากจะแก้ไขปัญหานั่นก็แสดงว่าแข็งเจอแข็งก็อาจจะไม่เหมาะกันแต่ถ้าเกิดเขาเป็นไพ่ไม้ไพ่ถ้วยไพ่เหรียญก็จะเหมาะกันน้องๆก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างงี้มันก็คล้ายๆไพ่ Strength สิก็คล้ายแต่ไพ่ใบนี้จะแรงกว่าไพ่ Strength นะคะดังนั้นเราก็จะถือว่าถ้าเกิดว่าได้ไพ่ห้าดาบเนี่ยลองดูก่อนถ้าเกิดเรามีคนที่หมายตานะเราลองเปิดไพ่ดูก่อนว่าเขาคนนั้นเนี่ยเออเป็นไพ่ดาบเหมือนกันไหมถ้าเป็นไพ่ดาบเหมือนกันปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าเราจีบเขายากแล้วหรือเขาจะเข้ามาจีบเรามันก็ยากเหมือนกันเป็นเพราะว่าเขามองว่าเราจะแข็งแข็งแต่ทีนี้ถ้าเกิดในคนที่บอกว่า เออแบบ โสดไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยแล้วก็ไม่มีใครที่หมายตาด้วยมันจะแปลว่าอะไรก็หมายถึงว่าถ้าโดยพื้นฐานเราได้ไพ่ใบนี้นะคะและเป็นปัญหาในชีวิตเรานั่นก็คือหมายถึงว่าบางคนบอกว่าเออก็แบบเป็นคนมีความมั่นใจมันก็ดีจะให้แบบไปเปลี่ยนพฤติกรรมมันก็ยากอันนี้ก็จะหมายถึงว่าหาแฟนเป็นคนต่างชาติไปเลยค่ะหาแฟนเป็นคนต่างชาติที่เขาแบบชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจหรือหาแฟนเป็นคนต่างชาติที่เขาชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่นะคะดังนั้นก็คือมองหาแฟนที่เป็นคนต่างชาติหรือมองหาแฟนที่อาจจะเป็นคนเอเชียหรือเป็นคนไทยเหมือนเราก็ได้แต่ว่าเขาไปเติบโตอยู่ที่ต่างแดนหรือไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนหรือหาคนเอเชียก็ได้ที่แบบ มีทัศนคติมุมมองการใช้ชีวิตแบบแบบเหมือนเอ่อคนทางตะวันตกอะไรประเภทนี้ก็ได้นะคะทีนี้น้องๆถามบอกว่า แล้วถ้าเกิดแบบเป็นคนไทยด้วยกันล่ะ เออมันจะมีปัญหาไหม คือมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาหนักเหมือนกัน คือเป็นปัญหาในเรื่องตัวที่แบบว่าอาจจะโดนขัดขวางจากเอ่อพ่อแม่ของแต่ละฝ่าย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆท่านใดเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ไพ่ห้าดาบในเรื่องราวของความรักนะคะ อย่างเช่นเราไปชอบใครสักคนหนึ่งเป็นคนไทย แล้วไปเจอพ่อแม่เขามาแล้ว แล้วพ่อแม่เขาไม่ปิ๊งเราเนี่ย คือพี่แนะนำอย่างเดียวได้เลยนะ น้องไม่ต้องพยายามหาใหม่ดีกว่า เป็นเพราะว่าเท่าที่เคยเจอมาถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ แบบเหนื่อยมากที่จะสมหวังอ่ะ แล้วดีไม่ดีนี่แบบ มันกลายเป็นว่าเสียเวลาในชีวิตนานนะคะ คือมันถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังไม่ได้รักกันไปสักเท่าไหร่นะคะ มองหาคนใหม่ดีกว่า เป็นเพราะบางทีได้ไพ่ห้าดาบเนี่ยจะโดนขัดขวางด้วยเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าโดยพื้นดวง nature เราเป็นอย่างนี้ เราก็จะโดนขัดขวางด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ ก็หาคนรักใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือหาเป็นคนต่างชาติไปก็จะแก้เคล็ดได้ ทีนี้ถ้าในคนแต่งงานกันไปแล้ว มีปัญหาแล้วเกิดขึ้นได้ไพ่ห้าดาบมันแปลว่าอะไร คือปัญหาที่เกิดบางทีก็เกิดจากญาติพี่น้องเราญาติพี่น้องเขา เราก็ต้องเป็นคนกลางที่ดี เป็นคนกลางที่ดีหมายความว่าอย่างไร ก็คือหมายถึงว่าเราต้อง เขาเรียกว่าง่ายว่าแต่ละฝ่ายเขาพูดอะไรมานะ่ะ เราต้องไม่นำมาพูดต่อให้คู่เราฟัง มันจะได้เรื่องราวไม่ใหญ่โตนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาอยู่เราต้องลดอีโก้ของเราลงนะคะ คือดู คือต้องดูนิดนึงว่าเราผิดจริงไหม คือเราอย่าแบบถึงขนาดผิด แล้วเวลาไปง้อเราก็ยังว่าเขา อันนี้ไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าผิด เราก็ต้องยอมโดยเร็ว คือต้องขอโทษเพื่อให้เรื่องมันจบ หรือถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าอีโก้แรงขอโทษไม่เป็น เราก็ต้องมีพฤติกรรมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ให้รู้ว่าเรามาง้อเนี่ยแหละนะคะ เป็นเพราะว่าเวลาขึ้นไพ่ห้าดาบเนี่ย มันหมายถึงว่าเรามีทิฐิเกินไป เรามีอีโก้เกินไป หรือคู่ คู่ของเราเขามีทิฐิ เขามีอีโก้นะคะ ดังนั้นนะจุดตรงเนี้ย เราอาจจะต้องมีการง้อ มีการขอโทษนะคะ ในแต่ละฝ่าย อาจถ้าเกิดเป็นเราผิดเราง้อ แต่ถ้าเกิดเป็นเขาผิด บางคนบอกว่าถ้าเขาผิดแล้วเขาไม่ง้อล่ะ เราก็ต้องมาดูว่า ผ่านไปวันสองวันน่ะ อาการเขาดีขึ้นไหม ทรงเขายังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ปล่อยเขาไปสักพักนึง แต่เราก็พูดคุยตามปกติ คือคนเรานะคะ อยู่ด้วยกันนานๆไป ถ้าเกิดเรายังพูดคุยตามปกติ เขาจะต้องคิดขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เขาเป็นบ้าอะไรอยู่ข้างเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า คู่ไม่ขอโทษเรา เราก็ทำตัวของเราปกติตามเดิมเนี่ยแหละ เดี๋ยวเขาก็ต้องทนไม่ไหว เขาก็ต้องง้อเราด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเองนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกแต่งงานแล้ว แล้วเนี่ยแบบว่าญาติของแฟนชอบมายุ่ง คือถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วก็คือดองกันแล้ว ญาติแฟนก็คือกึ่งกึ่งญาติเราอะนะ คือดังนั้นนะดูตามฐานานุรูปตามสมควรว่าเราพอจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะคะ คือมันก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้นะคะ ในคนที่แต่งงานในในคนที่แบบตอนช่วงที่จะแต่งงานแล้วไม่ได้โดนขัดขวางนะ แต่พอแต่งงานมาแล้วจึงได้แบบมีปัญหาเรื่องญาติ เราก็ต้องช่วยเหลือญาติฝ่ายชายตามสมควรแก่เหตุนะคะ ไม่ใช่ว่าตั้งแต่แรก ถ้าเกิดตั้งแต่แรกโดนขัดขวางตั้งแต่แรกนี่มันโอกาสที่จะได้แต่งงานมันน้อยเท่าที่พี่เจอนะ โดยส่วนใหญ่พี่ก็จะแนะนำให้เป็นคนต่างชาติไปเลยจะดีกว่านะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่ห้าดาบนะคะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปการให้ความรู้ไพ่แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีนะคะ ติดตาม kratibnoi trendytarot กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ